เพราะฉะนั้นการปรับสมดุลร้อนเย็นนี่ก็ปรับสมดุลร้อนเย็นมีด้านรูปธรรมนามธรรมรูปธรรมก็ใช้สารหรือพลังงานที่เป็นรูปธรรมนี่แหละที่ให้มันสมดุลร้อนเย็นให้รู้สึกสบาย นะส่วนด้านนามธรรม ก็ใช้ธรรมะ นะด้านนามธรรมก็ใช้ ธรรมะ นะปฏิบัติศีลปฏิบัติอริยศีลอริยสัจสี่ ให้เกิดสภาพใจไร้ทุกข์ใจดีงามไปเป็นลำดับลำดับอันนี้ก็จะ มีฤทธิ์ถึง 70% บวกเกิน 100% ด้านนามธรรมมีฤทธิ์ประมาณ 70% บวกเกิน 100% นี่จากงานวิจัยของเราค้นพบอย่างนั้นพระพุทธเจ้าก็ตรัสจิตวิญญาณเป็นประธานของสิ่งทั้งปวง นะก็เอาจิตเป็นหลักเลย ใจไร้ทุกข์ใจดีงาม ปฏิบัติอริยศีลหรืออริยสัจสี่ให้ใจไร้ทุกข์ใจดีงาม นะไปเป็นลำดับลำดับอันนี้จะมีฤทธิ์ 70% บวกเกิน 100% นะจากงานวิจัย ของเราก็ค้นพบเช่นนั้นของอาจารย์ของ ดร.นิตยาพรสุรสายก็พบเช่นเดียวกัน นะสอดคล้องกัน หรือท่านอื่นๆก็พบสอดคล้องกันตรงกับที่พระพุทธเจ้าตรัส จิตวิญญาณเป็นประธานของสิ่งทั้งปวง จิตเป็นใหญ่ นะและ สุขทุกข์ทางจิตนั้นแรงเท่ากับดินทั้งแผ่นดินสุขทุกข์ทางกาย แรงเท่ากับฝุ่นปลายเล็บท่านตรัสอย่างนั้นนะอย่างนี้เป็นต้น นี่คือสิ่งที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้ ส่วนด้านรูปธรรมจะมีฤทธิ์ 30% บวกลบนะในด้านรูปธรรม เราก็ทำทั้งด้านนามธรรมและรูปธรรมไปพร้อมๆกัน ทำได้ถูกต้องจะทำให้เซลล์แข็งแรงโครงสร้างของรูปปกติสามารถสร้างอินเตอร์เฟอรอนเม็ดเลือดขาวมาสลายเชื้อโรคและโรคไม่ติดเชื้อได้ดีทำให้โรคต่างๆลดลง ซึ่งจากงานวิจัยของเราพบว่ากว่าในปริญญาเอกของอาจารย์เนี่ยพบว่าวิธีการนี้นี่เรา ใช้วิธีการนี้กับผู้ป่วยนี่กว่า 60,000 ท่านก็ 60,000 คนเนี่ยพบว่า 90% มีสุขภาพที่ดีขึ้นกัน ไม่ว่าจะเป็นโรคติดเชื้อหรือไม่ติดเชื้ออย่างนี้เป็นต้นเป็นการพิสูจน์คำสอนของพระพุทธเจ้าว่าเป็นจริง นะคำสอนของพระพุทธเจ้าเป็นจริงเช่นนั้น คนสามารถที่จะเอามาพึ่งตัวเองได้อย่างนี้เป็นต้น นะ อ้าวทีนี้เราก็จะมาดูว่าการปฏิบัติทางจิตเนี่ยจะทำอย่างไรนะการปฏิบัติทางจิตจะทำอย่างไร นะสถานการณ์โควิดที่หนักหนาสาหัสอย่างนี้นี่ก็ มาปฏิบัติทางจิตกัน นะให้ถูกต้อง นะมีทั้งทางจิตทางอาหาร นะจะเอาเรื่องอาหารก่อนก็ได้เนาะ นะ ในการใช้สมุนไพรเราก็ นะถ้ากรณีโควิดนี่ก็ นะเอามาดื่มเนาะสมุนไพรฤทธิ์ร้อนเย็นก็บอกไปแล้วเอามาดื่มเท่าที่รู้สึกสบายเอามา ต้มให้เดือดแล้วก็ยกออกมาแล้วก็เอามาดมเนาะเอามาผ้าคลุมศีรษะดมเพื่อนะทำให้ปอดหลอดลมทำงานได้ดี นะระบบทางเดินหายใจทำงานได้ดีขับพิษได้ดีอย่างนี้เป็นต้นนะหรือเอามาอบนะเพื่อให้เรารู้สึกสบายดี นะหรือท่านใดจะเอามาทาแล้วก็กลัวซาเอามาอาบก็ได้นะเอามาอาบเอามาเช็ดให้รู้สึกสบายเอามานะกลัวซาทาแล้วก็ขูดซาได้นะก็ไปเรียนรู้วิชาขูดซาเพิ่มเติมกันแล้วกันนะหรือเอามาสวนล้างลำไส้ได้เพราะลำไส้ใหญ่นี่มีผลต่อปอดนะเวลาคนเราไม่สบายมันจะมีกรดแก๊สที่ลำไส้เยอะแล้วก็ดันปอดให้หายใจไม่ออกดันขึ้นปอดเลย ทางการแพทย์จีนพบว่าปอดกับหัวใจปอดกับลำไส้นี่ทำงานสัมพันธ์กัน ปอดกับลำไส้ใหญ่จริงๆเวลาคนเรามีความทุกข์ความเครียดนี่ชีวิตจะต้องผลิตพลังงานมาขับพิษออกนั่นเองการผลิตพลังงานมันจะเกิดกรดเกิดความร้อนขึ้นกรดและความร้อนหรือแก๊สต่างๆเช่นคาร์บอนไดออกไซด์อย่างนี้มันจะถูกดันมาที่ลำไส้ ส่วนหนึ่งจะดันไประบายที่ปอดส่วนหนึ่งจะมาที่ลำไส้เพื่อจะระบายออกทีนี้พอมันมาเยอะไม่ได้เกิดการระบายออกมันจะดัน หน้าอกเรา ดันขึ้นไปที่ปอดที่หัวใจมันจะหายใจลำบาก ถ้าเราสวนล้างลำไส้เป็นแล้วก็สวนล้างลำไส้ด้วยสมุนไพรที่ถูกกันมันจะระบายกรดแก๊สนั้นออกไป มันก็จะหายใจโล่งขึ้นทันทีเลยจริงๆส่วนหนึ่งที่จะช่วยได้นี่ก็การสวนล้างลำไส้นี่ก็ช่วยในผู้ป่วยโควิดหรือผู้ป่วยโรคที่หายใจลำบากได้อย่างดีเลยนะเลือกใช้สมุนไพรที่ถูกกันสวนล้างลำไส้เนี่ย มันจะระบายกรดแก๊สออกไปที่ลำไส้แทนที่จะตีขึ้นมาที่ปอด นะอันนี้ก็ช่วยได้มาก นะอย่างนี้เป็นต้นนะ นี่ก็ช่วยได้มากเลยการกลัวซาก็ทำให้ระบายพิษได้ดีนะเราก็สบายเนื้อสบายตัวสมดุลร้อนเย็นดี นะพอสมดุลร้อนเย็นดีก็เซลล์ก็แข็งแรง ก็ ผลิตเม็ดเลือดขาวผลิตอินเตอร์เฟอรอนมาสลายโรคได้ดีนะก็ช่วยกันอีกแรงหนึ่ง นะอย่างนี้เป็นต้นการแช่มือเท้าหรือส่วนที่ไม่สบายด้วยสมุนไพร ก็เป็นการปรับสมดุลร้อนเย็นช่วยให้เซลล์แข็งแรง นะสร้างภูมิต้านทานมากำจัดโรคได้ดีนะสร้างเม็ดเลือดขาวอินเตอร์เฟอรอนได้ดีเช่นเดียวกัน อะไรก็ได้ที่ทำแล้วเราทำแล้วรู้สึกสบายนะทำแล้วให้เรารู้สึกสบาย นะการพอกทาหยอดประคบอบอาบเช็ดด้วยสมุนไพรก็เช่นเดียวกัน นะ <coughs> วิธีการใดที่เราใช้แล้วรู้สึกสบายเนี่ยใช้ได้ผลหมดนั่นแหละนะ ทำแล้วรู้สึกสบายเนี่ยเซลล์มันจะแข็งแรง นะก็จะสร้างภูมิต้านทานได้ดี สร้างอินเตอร์เฟอรอนเม็ดเลือดขาวได้ดีก็จะแข็งแรงกัน นะในเรื่องอาหารเนี่ยอาจารย์ก็พูดง่ายๆเลยเรื่องอาหารได้เรื่องกายบริหารก็กดลมปราณโยคะกายบริหาร นะให้ดีออกกำลังกายให้ดีนะฝึกลมหายใจให้ดีนะก็ไปเรียนรู้รายละเอียดเพิ่มเติมกันไป